กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามานะคะ สรุปแนวทางฮานอยสายด่วนนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะ ในบ้านก็ได้เฮตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ แนวทางทูบก็ได้เฮนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ พี่นุชทางระยองนะคะ ก็ได้สนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนการเขียนนะคะ ก็ขอให้พี่นุชนะคะ ได้คืนเป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งพี่สมชายนะคะ ทั้งพี่ธีรศักดิ์นะคะ ทั้งพี่สาวคนสวยนะคะ ทางสวีเดนนะคะเนาะ สวีเดนหรือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทางสวิตนะคะแอดมินพูดผิดนะ ก็ขอให้พี่สาวคนสวยนะคะ ได้คืนเป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะเนาะ ทั้งพี่สมชาย ทั้งพี่ธีรศักดิ์นะคะ เดี๋ยวแอดมินดูชื่อพี่แกก่อนนะคะ คุณพี่สรินนะคะเนาะ คุณพี่สรินคนสวยนะคะ ที่สนับสนุน ค่าบูชาธูปนะคะเพราะว่าธูปก็แตกสามตัวฮานอยแล้วก็เข้าลาวพัฒนาด้วยนะคะธูปก็ขอให้ได้คืนเป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ แปดเก้านะคะแอดมินเจาะไม่เข้าหกเก้านะ หกเก้าชอบมันตามตลอดเลยไม่มามาวันนี้นะคะพุทโธบกหนุกแต่สามสองหลุดหกหนึ่งหลุดนะคะสองหกมานะคะ แปดแปดเบิ้ลหลุดหกศูนย์หลุดนะคะเก้าหกดูติดาพี่น้องวันไหนเอาเก้าหกมาเก้าหกตั้งสองสามวันนะไม่มานะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี สามหกสามเก้านะคะ สามศูนย์ หนึ่งห้า สามเจ็ด คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งสองเดี๋ยวแถมสองเก้านะสองเก้าสองหกบางทีมันอาจจะมาเป็นสองเก้านะวันนี้เนาะพี่ๆจ๋า อย่าลืมตามสามเก้านะคะคำนวณเจอนะสามเก้า จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า